ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เดินหน้าดูแลสุขภาพกระดูกและข้อคนไทย จัดกิจกรรมบริการวิชาการรณรงค์ส่งเสริมคุณภาพกระดูกและข้อประชาชน พร้อมเปิดตัวรายการสุขภาพใหม่ Orthopedic Playlist เพลย์ลิสต์หมอกระดูกและข้อ ที่จะลงจอทางช่อง YouTube CRA จุฬาภรณ์ Channel ปลายเดือนเมษายน 2567 นี้ เป็นรายการที่จะรวมเนื้อหาความรู้ครอบคลุมทุกเพลย์ลิสต์ในหมวดกลุ่มโรคทางกระดูก ข้อและกล้ามเนื้อจากทีมแพทย์ออร์โธปิดิกเฉพาะทางสาขาต่างๆของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ะ
ก็วันนี้เป็นการเปิดตัว Orthopedic Playlist ของศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
อันนี้บริการด้านทางช่องทางไกลเนี่ยเป็นบริการที่เสริมขึ้นมาในหลาย
ซึ่งเป็น playlist ที่รวบรวมความรู้เนื้อหาสาระ
ๆท่าน ที่อยากจะ support ตรงนี้ให้กับผู้ป่วยทุกคนนะครับบริการ
เกี่ยวกับ การบาดเจ็บทางกระดูกและข้อ
บริการออนไลน์เติมมีอะไรบ้าง
โรคมะเร็งกระดูก แล้วก็โรคข้อเข่าเสื่อมหรือว่ากระดูกสันหลังเสื่อมต่างๆโดยเราจะจัดหมวดหมู่แยกเป็น playlist แต่ละอันไว้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปหรือว่า
หนึ่ง ก็คือว่าเราคลิกเข้าไปเนาะพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บจะมี2 บริการขึ้นมาหลักๆทางด้านขวามือนะ ตรงนั้นก็คือว่าเป็นบริการดูคิวแบบเรียลไทม์หมายความว่าไงหมายความว่า
คนไข้ที่อยาก ได้รับความรู้หรืออยาก หาข้อมูลก่อนที่จะมาพบแพทย์หรือว่าการดูแลตัวเองเบื้องต้น
ถ้าก่อนนั้นสมมติว่าเรามีนัดที่โรงพยาบาล
โดยในเนื้อหาสาระของแต่ละ playlist เนี่ยจะประกอบด้วย
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยกำลังจะคิวไหนเรารอตรวจอยู่แต่เราขี้เกียจนั่งรอข้างในหรืออยากจะไปกินกาแฟทำอะไรเงี้ยเราสามารถกดดูคิวได้
คำถามที่คนไข้มักจะถามเราเวลาเราเจอคนไข้ที่ห้องตรวจ หรือสิ่งที่เราอยากจะบอกคนไข้ว่า
แล้วเขาจะขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้หมออยากให้ทำแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดโรคเกิดขึ้น
คิวอย่างเช่นสมมติวันนั้นเป็นคิวของหมอณัฐวุฒิเนาะ
หรือว่าการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับ หรือการแชร์ประสบการณ์จากตัวคนไข้ที่เคยรักษาเองมาแล้ว
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวเข่าเขาจะเป็นคุณหมอณัฐวุฒิตอนนี้ตรวจคิว 3 อยู่ในมือเราคิวที่ 25 สมมติเนาะแสดงว่าเฮ้ยเรากินกาแฟก่อนได้กินข้าวก่อนได้ไม่ต้องรีบแล้วตรงนี้เนี่ยิ่
ว่า ผลลัพธ์จากการรักษาเป็นยังไง ซึ่งพวกนี้จะรวมอยู่ใน playlist ทั้งหมดที่เราจะ launch กันในวันที่ 25 เมษายนนี้ครับ จะเร มค่อยๆปล่อยทีละ playlist
เรากดดูคิวของเราได้ตลอดเวลาแล้วก็เราได้ตรวจคิวได้ด้วย
ก็สามารถติดตามชมมาได้ทาง
ก็จะสะดวกว่าเราไม่ต้องมานั่งรอหรือว่าเดินเข้ามาถามบ่อยๆว่าถัดจากดูคิวออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นบริการรับยาเดิม
CRA จุฬาภรณ์ Channel ครับ YouTube Channel นะครับ คือหลักๆรายการของเรามักจะเป็นการให้ความรู้คู่กับความบันเทิงเป็น entertainment นะครับ
บริการรับยาเดิมเนี่ย
ก็คือ
มีชื่อว่าสมมติ
ไม่ได้เน้นสาระมากเกินไปเป็นคำพูดที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจเองได้โดยที่
ยาหมดก่อนนะเช่นเรามีการเลื่อนนัด คุณหมอเลื่อนนัดมาเอายาไม่พอทำยังไงดีปกติก็ต้องเสียเวลาเข้ามา
ไม่ใช่ภาษาทางการแพทย์ที่มักจะต้องไปตีความอีกแบบหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลเพื่อมาเอายาใหม่เนาะแต่ถ้าเราคลิกตัวนี้ปุ๊บเนี่ย
อันที่สองก็คือมันเป็นการรวม playlist ก็คือ
เราแค่กรอกแล้วออก
ส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอเราจะเจอว่า
ทิ้งเอาไว้
มาเป็นโรคๆ
ว่าเป็นคนไข้ชื่ออะไรของหมออะไรทิ้งเอาไว้แล้วจะมีการบอก
เจอเป็นคุณหมอไปลงในเพจ แยกกันไปเป็นเหมือนเป็น fragment เป็นสเปซสปะไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ย
พยาบาลก็จะประสานงานกับคุณหมอสั่งยาให้เราจนถึงวันนัดถัดไปได้เลย
เราจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วการเข้าไปดูเราจะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนใน
ฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องมาโรงพยาบาลยาตรงนี้จะส่งให้ท่านถึงบ้านเป็นโดยตรงกับที่บอกว่าเป็น
เฉพาะหมวดหมู่นั้นที่เราอยากทราบ เราจะแยกเป็นตามหมวดหมู่ตาม playlist ที่ขึ้น
จนถึงวันนั้นนะครับนี่ก็จะใน
ในตัว YouTube Channel ครับ
ครับจริงๆเราก็อยู่ในสังคมผู้สูงอายุนะครับในอนาคตเนี่ยจะเจอผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ช่องถัดไปเนี่ยช่องง่ายๆของเราเนี่ยแหล่งความรู้สำหรับผู้ป่วยช่องนี้หลังจากกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีวิดีโอขึ้นมา
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็รับทราบว่า
รวมถึงพอถึง playlist ที่อยู่ใน YouTube เนี่ยก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ
Aging Society ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย จะก่อให้เกิดปัญหาอะไรกับผู้สูงอายุทั่วไปบ้าง
เข้าไปปุ๊บก็จะมี playlist ของว่า
และเมื่อไหร่ที่เราจะต้องเข้ามาเจอกับหมอเฉพาะทาง
วิดีโอความรู้ต่างๆอย่างเช่นตรงนี้เราชอบอ่านหนังสืออย่างเช่นเนี่ย
นะครับ ผู้สูงอายุหลักๆที่จะเจอจะมีปัญหาหลักๆก็จะเป็นในกลุ่มพวกข้อเสื่อม
นั่งรอตรวจนานๆเราก็เข้าไปดูตรงนี้ได้ก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับคุณหมอของเราทั้งหลายแหล่นี่แหละ
นะครับหรือว่ามีอาการของกระดูกสันหลังเสื่อม
นะครับรวมถึงแผ่นพับก็ตามแผ่นพับอย่างนี้เราไม่ทำเป็น
ซึ่งตรงจุดเหล่านี้ เมื่อ ได้รับการ
paper แล้วเราระบบเราไม่อยากได้กระดาษแล้ว
รักษาโดยการที่เราปรับอิริยาบถต่างๆนะครับหรืออาจจะใช้ยาในบางส่วนมาบ้างแล้วนะครับ
เราเปิดได้จากออนไลน์แล้วก็กดเข้าไป
กายภาพมาบ้างไม่ดีขึ้น
พอเข้าไปที่ช่องแผ่นพับความรู้ปุ๊บ
ก็จะแนะนำว่าต้องรักษามาเจอคุณหมอ
โหลดเก็บไว้ให้ด้วยหมายความว่าแผ่นพับของโรงพยาบาลเราเนี่ยคุณสามารถโหลดเก็บไว้มาดูวันหลังได้อยากรู้เรื่องอะไรเราโหลดแผ่นพับได้เลย
เฉพาะทางก่อนในเบื้องต้น แล้วก็ในส่วนของ Orthopedic Playlist เราก็จะมีข้อมูลตรงจุดนี้นะครับที่จะช่วยแนะนำให้เข้าใจข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ
นะครับ โอเค
ในปัจจุบันไลฟ์สไตล์ของคนเราก็เป็นยุคที่
ตรงนี้เป็น service ใหม่เมื่อกี้ จะมีคนที่เราเล่นเนาะตัวนี้เป็น service ที่
ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับการ
จะ ช่วยในเรื่องให้เราประเมินเรื่องของความจำเป็นในการตรวจกระดูกและข้อและตัวมวลกระดูกที่บอกว่าเป็นกระดูกพรุนเนาะหลายคนไม่เคยตรวจมวลกระดูกว่าเราเป็นกระดูกพรุนหรือเปล่าแล้วเรามีความจำเป็นต้องตรวจหรือยังล่ะ
ใช้งานในหรือการทำงานที่อาจจะ ไม่ถูกวิธีหรือไม่ถูกท่าเนี่ย อาจจะมีผลต่อเรื่องของการขยับของกระดูกและข้อและโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อตามมา เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ศึกษาหาข้อมูลนะครับในการที่จะดูแลตัวเองแล้วก็
จะมาโรงพยาบาลเพื่อมาหาคุณหมอว่าเราจำเป็นต้องตรวจไหม
เชื่อว่า CRA
มีสิทธิ์หนึ่งกดนัดได้ไม่นานทีนี้ตัว service ตรงนี้เนี่ย
Orthopedic Playlist นะครับของจุฬาภรณ์
เราจะตอบเองเลย
CRA
คุณระบุชื่อน้ำหนักส่วนสูง
จุฬาภรณ์ Channel นะครับของเราก็น่าจะเป็น
อันนี้ทำเป็นออนไลน์แล้วมี
ช่องทางหนึ่งที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนได้ในการดูแลตัวเองนะครับ
ตัว อวตารที่คอยแนะนำว่าจะทำยังไง ใส่นะครับมีประวัติกระดูกหักหรือเปล่า
จริงๆนี้เป็นภัยเงียบครับก็คือปกติเราทำงานทุกวันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์เล่น iPad
หลังจากที่เราตอบปุ๊บเนี่ยจะขึ้นผลเลยว่า
แม้กระทั่งสมาร์ทโฟนเนี่ย
เรามีความเสี่ยงและมีข้อบ่งชี้ในการตรวจคัดกรองกระดูกหรือเปล่า
การใช้งานบ่อยๆมักจะมาโรคที่เราซ่อนอยู่เสมอมาด้วยนิ้วล็อกมือชาหรือว่า
และสามารถที่จะโหลดเก็บไว้ได้ และถ้าคุณเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ย
เส้นเอ็นข้อมืออักเสบ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องออฟฟิศซินโดรมพวกปวดคอบ่าไหล่พวกนี้ก็มาจากการพฤติกรรมของเราที่เปลี่ยนไป
ใส่เลขที่อยู่ เราก็สามารถที่จะ save ตรงนี้เราเป็นสมุดประวัติตรงนี้
ซึ่งถ้าเรารู้ตัวเองก่อนเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
เรา save ไว้แล้วเราสามารถที่จะ
เราก็จะไม่ต้องมาพบแพทย์
ติดต่อกด
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าไป
รูปกดโรคว่าจะยังไงส่งมาทางไลน์ได้เลย
ดูข้อมูลหรือว่าความรู้ที่เราจัดสรรไว้ใน playlist เนี่ย
ประโยชน์คืออะไรประโยชน์คือว่าหลังจากที่ส่งมาเสร็จปุ๊บพยาบาลที่เป็นแอดมินเนี่ยเขาจะสังเกตแล้วเขาจะทำงานให้เราเลยว่าเราสมควรตรวจมวลกระดูกแล้วเพราะตรงนี้เป็นตัวคัดกรองให้เรา
ก็จะทำให้เราสามารถ บอกตัวเองได้เบื้องต้นว่าเอ๊ะ เรามีอาการแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราควรจะทำแบบนี้เราควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ไหม ช่วยได้ครับ
เรา
ก็ฝาก
ผ่านออนไลน์ส่งใบนัดกลับไปทางไลน์เลยฉะนั้นคือไม่ต้องมาโรงพยาบาลเลยมาทีเดียวคือมาตรวจมวลกระดูกไม่เสียเวลาหลายรอบเป็น
เชิญชวนทุกท่านติดตามที่ CRA จุฬาภรณ์ Channel นะครับ ใน part ของ Orthopedic Playlist ซึ่งเราจะ ออกอากาศหรือเผยแพร่ทางออนไลน์เนี่ยวันที่ 25 เมษายนนี้ครับ
บริการที่อยู่ใน LINE Official หรือว่าตัวแผนกตรงที่มีให้เล่นตรงๆนะมีให้เล่นอยู่
ก็เป็นรายการที่ได้ทั้งสาระและความรู้เป็นคลิปสั้นๆดูสัก 1-2 นาทีก็ได้ข้อมูลนะครับ
ก็ถ้าใครยังไม่ทำลองไปเล่นได้นะครับ โอเคก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทั้งหมด service
เมตานิวครบสบทุกข่าว